แล้วก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็มีเด็กคนหนึ่งร้อง โอ้วันนี้ของควานเขา เดิน โอ้เป็นการเดินที่ ใจจะขาดนะพี่น้อง คือข้างหลังใจจะขาดพี่น้องไม่ถึงบ้านสักที สวัสดีครับผมวันนี้ ตอนนี้อยู่บนหลังพี่แซมนะครับโดยมี องครักษ์ มาด้วยประมาณ หลายตัว องครักษ์ แต่ละตัวก็สุดๆทั้งนั้นนะครับ มานี่ เด็กๆทั้งหลาย ไปไกลนะ เดี๋ยวเดินผ่านหน้าบ้านแป๊บซี่นะเพราะว่า ตรงนู้นมันมีช้างเอ่อตกมันอยู่ ฝั่งนู้นนะครับ เดินผ่านบ้านพี่แป๊บ ป๊อด สับปะรดที่ไหนวะทำไมสับปะรดพัทยาแน่นอน ต้นใหญ่ขนาดนี้นะ หัวหน้าแก๊งไปไหนวะหัวหน้าลอย ไปไล่ เตอ ต่อไปด้วยบทเพลงมีคนเห็นเธอที่เยอรมันนะครับ สีดอพลอย ตกมันหรือเปล่านะ กินหญ้าอยู่ข้างทาง โอ้โห เราเจอแก๊งช้างงาครับ หนุ่ม surin ทินสุรา โอ้ มามาไล่บ่ มาไล่กันบ่ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็มีเด็กคนหนึ่งร้อง ฝั่งนั้นก็ร้อง
Six hours later.
ก็ มาตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ กำลังพี่แซมกำลังจะพา น้องๆนำทีมกลับบ้าน โดยมีพี่แซมเดินนำหน้า แล้วก็ พี่แซมเดินนำหน้าเจ๊ไพเจ๊ลำ ยังหลวม เออสร้างมันนะ กำลังถอดอยู่นะครับ เอ้า กำลังจะพากลับบ้านนะครับเด็กๆแบตเหลือหกเปอร์เซ็นต์นี่แม่แม่ไลฟ์ ผมก็ไม่รู้ว่าแบตผมมันหกนาทีมันจะถ่ายถึงกี่นาทีนะครับเมมก็เต็มอะไรอู้จะเอียงดอกพี่น้องโทษครับ แดดก็ฮ้อนๆ เดินกลับบ้านฝั่งไหนดีวะ นี่แซมเดินช้าเลยไป เดินเรื่อยๆนะครับ เฉย ฝั่งนี้สั่งอะไร ฝั่งนู้นพระหุ่นสั่งอะไร เออแมนแมนไป ซอยอ่ะแป๊บซี่ วอวอเอิญมาเลย แต่มันแลนตามมานี่ โอ้วันนี้ของควานเขา เดิน เล่นกันนะครับ
เงียบแท้น้อ เขาแค่ว่าพันหนึ่งเอง
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่เดี๋ยวว่าเอา เป็ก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 กระเป๋าเป็กอะเป็กกระบาดเลยเห็นป่ะ
ถ้าเป็นมีนัด
ถ้าเป็กไม่นัดมาสั่น แกงแกงไอหัวนะครับ เตอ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  เตอเตอ เฮ้ยพี่หนุ่มพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม โอ้พี่หนุ่มตอนนี้พี่หนุ่มเฟี้ยวอ่ะพี่หนุ่มเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวบอกบอกแล้วยังมึนหนุ่ม ถ้าเป็นช้างนะครับ เด็กดื้อต้องโดนอะไรครับ ถ้าเป็นช้างนี่ เด็กดื้อต้องโดนรถ ตัวตัวอย่างเวลาอาจจะเป็นแซมมันจะเป็นมือกล้องมานี่ วันนี้แซมจะเป็นมือกล้อง ถ่าย โอ้โหสวยงามมาก แซมเป็นมือกล้อง เกี่ยวให้ยังไม่ไงง่วงวะ ให้มาอุ้ยเคยแต่คนเคยเห็นก็คนเกี่ยวหญ้าให้ง่วยคุ้ย เกี่ยวให้มาพี่น้อง พี่ใหญ่จะซื้อเอาก็ได้ ซื้อเอาซื้อเอาไม่ต้องเลี้ยงหรอไหม เออซื้อเอาก็ได้ ซื้อแบบไม่ต้องเลี้ยงนะง่ายกว่า ไปลงละเบ๊ก อะไรเลี้ยงม้าเขาเลี้ยงม้าพี่น้อง บ้านอาขันมีลิขสิทธิ์ป่ะ พี่แป๊บวันนี้ไม่ไปเล่นกับหนุ่ม surin เหรอพี่แป๊บ หนุ่ม surin รออยู่ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขี่ไปทางคอยก่อนนะ เดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อน บอกว่าห่างแล้ว ดีนะทาครีมกันแดดมาช่วงนี้ดูตัวเองดูดีนะพี่น้อง ทาโคงทาครีมทาอะไรเนี่ย เดินตามกันต้อยๆแต่รู้สึกว่าพี่แซมเดินช้านะครับ ดูเจ้เดินทิ้งห่างไปแล้วนู่น เจ้ทิ้งห่างไปแล้วนู่น เออโจกเขา พี่หัวอยากแซงใจจะขาดแล้วไม่กล้าแซงครับพี่น้อง พี่เดี๋ยวเขาให้อึดให้อยากบ่ย่างไปลาวอันนั้นลาวอันนี้กินไป เขาก็พูดลดลดแค่ในโซเชียลแหละแม่แม่บอกอย่าให้บัว อย่าให้บัวโอ้เหยียบเอียงหินโอ้ ไปดึงหญ้ามาแล้วหญ้ามันมีหินนะครับแล้วก็ปัดหินที่หินก็หล่นไปนำทางแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเหยียบสะดุดแบบเหมือนคนสะดุดล้มขาอ่อนไปเลย เออ แซมเดินตรงแซมมองอะไรแซม โอ้เป็นการเดินที่ ใจจะขาดนะพี่น้อง คือข้างหลังใจจะขาดพี่น้องไม่ถึงบ้านสักที เออ โอ้เหมือนกันนี่ไหม ยังเลยมา เออ ลืมเบิ่งว่ะ ซาจะได้ยางสุดตัวใหม่วะ เฮ้ย ผู้เศร้าบักเสกมาบ่ ฮะ เปิดเทอมมานะ อุ้ยตายละ มันยกงานขึ้นได้อยู่บ่แซม โอเคนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่าไป สวัสดีครับ